พี่ดินี่พี่ดินี่ขึ้นไปนอน น้องเนเน่จ๋ามาเรียกพี่ดินี่ขึ้นไปนอนนะคะ พี่ดินี่ขึ้นไปนอนได้แล้ว เร็วเร็ว ดินี่จังขึ้นไปนอนได้แล้วเร็ว พี่โพ พี่โพนี่ก็ขึ้นไปนอนด้วยเร็ว น้องจะได้ขึ้นตาม ไปกันเร็ว พี่โพนี่ขึ้นไปนอนเร็วลูก
ทำไมหนูไม่ขึ้นไปนอนอ่ะ
ขึ้นไปนอนบนเตียงได้แล้ว
ไปขึ้นไปนอนกันไป
ดินี่จังไปนอน
เร็ว ดีนี่ขึ้นมาเร็ว อ่า ขึ้นมาเร็ว
มาเร็วดินี่จังขึ้นมาเร็ว
อ่า อุ้ยทำไมเก่งจังเลย
มาพี่โพแล้วลูกอ่ะพี่โพตามขึ้นมาเร็ว
อ้าว น้องล่ะลูก
น้องเนเน่จ๋าละค่ะลูก
น้องอ่ะ เอาแม่แม่แม่สอนนะแม่สอน
น้องเนเน่จ๋ายังไม่ยอมขึ้นบันไดเองเลย ต้องให้แม่สอนขึ้น
พี่ดีนี่หนีน้องจะขึ้น นี่ อ่าแม่แม่แม่สอนขึ้นอ่ะไป อ่าไป ขึ้นได้หมดแล้ว อ่าไป นอน พี่ดีนี่ทำยังไง ไปพี่ดีนี่ไปนอนกับพี่เป็ดมา เป็ดอยู่ตรงโน้น ไปเร็ว ไป พี่โบนอนตรงนี้เหรอ นอนตรงนี้ พี่ดีนี่ ไปนอนกับพี่เป็ดเร็ว ไปนอนกับพี่เป็ด เดี๋ยว ไปนอนกับพี่เป็ด ไปเดี๋ยวนี้จ๋าไปนอนลูกไปนอนกับแม่ไป อ่า นอนกันเรียบร้อยหาที่นอนกันเรียบร้อยแล้ว อ่าไป อ่า
น้องดินี่ น้องโพนี่ และน้องเนเน่จ๋าหาที่นอนกันเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆจ๋า ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน บ๊ายบาย